ข้างนอกสุขใส ข้างในเป็นโพรง สิ่งที่ดูสวยงาม บางครั้งอาจซ่อนความไม่ดีไว้ภายใน เปรียบได้กับมนุษย์ แม้ภายนอก จะดูดี ดูน่าเชื่อถือ แต่ภายในอาจเก็บซ่อนความประสงค์ร้าย เอาไว้ก็ได้ ดังนั้นเมื่อจะคบใคร หรือเลือกสิ่งใด เราควรใช้สติไตร่ตรองดูเหตุผลให้ดีเสียก่อน จะดูแต่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ อุปมากับหญิง หากเป็นหญิงสาวสวยงาม หน้าตาดี แต่ไม่มีความสามารถใด หรือมีกิริยามารยาทไม่งดงาม ชายใดได้ไปเป็นคู่ชีวิตก็คงต้องคิดหนักจนตัวตาย ข้างนอกสุขใส ข้างในเป็นโพรง เมื่อไม่มีในสิ่งที่ท่านชอบ ก็ต้องชอบสิ่งที่ท่านมี แม้วันนี้เรายังไม่มีเท่าคนอื่น หรือไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รัก แต่ถ้าเรามุ่งมั่นทำชีวิต ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้ดี เราย่อมมีโอกาสก้าวไป ถึงสิ่งที่หวังในไม่ช้า เช่น วันนี้เรามีหน้าที่เป็นลูกจ้าง เราก็ต้องทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้เต็มความสามารถ เพราะสักวันผลงานที่เราเพียรพยายามตั้งใจ ย่อมส่งผลให้ได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้น แต่ถ้าเรามัวนั่งฝันถึงอนาคตโดยไม่ทำปัจจุบันให้ดีเสียก่อน แล้วเมื่อไหร่ความฝันจึงจะเป็นจริง เมื่อไม่มีสิ่งที่ท่านชอบ ก็ต้องชอบสิ่งที่ท่านมี